สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดกล้องดูถึงได้เห็นกับตา สาวสั่งข้าวผ่านไรเดอร์ให้พ่อเดินไม่ได้ พอเปิดกล้องมาดูสิ่งที่ไรเดอร์ทำรีบโพสต์ลงโซเชียลทันที เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok ได้ออกมาเผยภาพกล้องวงจรปิดภายในบ้าน โดยตนเองได้ออกไปทำงานและได้สั่งข้าวจากแอป ให้ไปส่งที่บ้าน ซึ่งคุณพ่ออยู่บ้านตามลำพัง และพ่อของเธอนั้นเดินออกมารับข้าวหน้าบ้านไม่ได้ จึงได้รบกวนให้พี่ไรเดอร์เอาข้าวไปส่งให้ในบ้านหน่อย ซึ่งไรเดอร์ก็น่ารักมาก เอาข้าวเข้าไปส่งถึงในบ้าน จากนั้นก็แกะกล่องอาหารให้พ่อของเธออีกด้วย โดยได้ระบุว่าเรื่องมีอยู่ว่าสั่งอาหารให้พ่อกิน พ่อเดินเองไม่ได้ทำให้ออกมารับข้าวไม่ได้ เลยวานให้พี่ Grab เอาข้าวเข้าไปให้พ่อ และแกะกล่องอาหารให้พ่อด้วย เปิดกล้องมาดู หัวใจฟูมาก ขอบคุณนะคะ ไม่คิดว่าจะแกะให้หมดทุกอย่าง เหมือนไปนั่งกินที่ร้านเป๊ะๆเลยค่ะ หลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีโซเชียลเข้ามาชื่นชมจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป ช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ